สาม สอง
ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี Bright ที วี Bright Today ไว้ในทุกช่องทางนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะดวงชะตาของคุณต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคม ยังมีความอิลุกขลุกขลัก ยังมีอุปสรรคอยู่ไม่น้อย ยังมีความติดขัด ยังมีความไม่ได้อย่างใจอยู่ ฉะนั้นทำอะไรขอให้รอบคอบ ขอให้ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ อย่าไปทำอะไรแบบรีบๆร้อนๆโลกๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำนะชาวลัคนาราศีมิถุน หนึ่งถึงห้า มีความยุ่งยากใจในเรื่องความรักนะครับ ไม่ค่อยแฮปปี้ ทุกข์ใจ หกถึงสิบ นะครับ ยังมีความหงุดหงิดใจอยู่ ไม่ค่อยพึงพอใจในสภาวะแวดล้อม สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า นะครับ การงานมีความสำเร็จดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แล้วก็ สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นติดขัด มีปากมีเสียง หงุดหงิดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยลงตัวกับหลายๆสิ่งหลายๆประการด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นให้ระวังสุขภาพ ผมบอกแล้วไงช่วงเนี่ยยังอิลุกขลุกขลักอยู่ ระวังสุขภาพร่างกายแล้วก็ดวงจะเปลี่ยนแปลงในช่วง ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด อาจจะมีการเดินทงเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรอยู่ในเรือนวินาศในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ และดาวอาทิตย์ก็วินาศด้วย จึงเป็นความจุกจิกใจในหลายๆเรื่องหลายๆประการยังไม่ค่อยลงตัวนัก เรื่องการเงินนะครับ ได้มาใช้ไปหรือบางคนเนี่ยมีหนี้สินอยู่อาจจะเอาเงินไปใช้หนี้ไปโปะหนี้หรือทำอะไรก็ตามให้ตัวเองมีความรู้สึกเบาลงนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ เรื่องของการงานต้องบอกว่าดาวพฤหัสมาทับลัคนาของคุณเป็นที่เรียบร้อยได้องค์เกณฑ์นรักเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ต้องบอกอย่างนี้ว่าภาพรวมๆในระยะยาวๆเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะ ดาวมันเพิ่งย้าย มันไม่ได้ย้ายปั๊บแล้วมันจะดีเลยโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับ ดาวย้ายที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือดาวใหญ่ๆระดับตรีเทพย้ายสามดวงด้วยกันหนึ่งในนั้นคือดาวราหู นะครับดาวราหูย้ายก่อนเลยห้าพฤษภาคมเวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบกว่านาทีเก้าโมงสี่สิบสี่ สี่สิบห้านาทีนั่นแหละแล้วก็มาดาวพฤหัสย้ายวันที่สิบสามพฤษภาคมเวลาประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ย้ายสิบเก้าพฤษภาคมนะครับเวลาประมาณ เอ่อตีหนึ่งกว่าๆนั่นถ้าจะไม่ผิดนะตีหนึ่งห้าสิบ ห้าสิบหกนาทีหรือเปล่านะครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของคำพยากรณ์ตรงนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมดูแล้วในเดือนพฤษภาคม ดวงคุณยังขลุกขลักอยู่ นะครับยังมีความติดขัดอยู่นะแล้วก็ทำอะไรยังไม่ค่อยได้อย่างหวังนักดาวเพิ่งขยับย้ายก็ต้องมีสติทำอะไรต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้และยังเป็นเดือนที่คุณเองนั้นหงุดหงิดกับสิ่งรอบๆตัวอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่คนที่มีปัญหาจุกจิกกันมาก่อนหน้านี้แล้วห่างๆกันไปไม่ว่าจะห่างไปเลยหรือว่ายังคุยติดต่อกันอยู่อาจจะมีการกลับมาคุยกันแต่ด้วยความบังเอิญหรือความตั้งใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่ก็นำมาซึ่งความหงุดหงิดใจลำบากใจเหมือนเหมือนกับคนที่มันไม่ค่อยเข้ากันมาก่อนหน้านี้พอจะพยายามปรับตัวก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่มันก็ยังมีความรู้สึกอีหลักอีเหลือดูแล้วยังไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรและนี่คือคำพยากรณ์ของซินแสหมิงนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนกับดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปด โชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล